กจะสกิลการจับมแมลงวันของน้องพิมพ์นะคะอยู่ตรงถ้วยพิมพ์ตรงถ้วยด้านนู้นด้านนู้นไปด้านนู้นแล้ว <ś c oughs> <c oughs> จับแล้วเอาออกกระตังไปปัญหาคือจะออกยังไงปกติมันเกาะมุ้งลวดไแล้ว ไหนโชว์ดิเวลาโชว์แล้วจะบินหนีระว,วังอ๋อนี่ไงจับได้แล้วเออเอาออกหน้าต่างไปเดี๋ยวค่อยๆนะค่อยๆเปิดจับไปดีเอาทิ้งลงหน้าต่างแล้วไปล้างมือแล้วฉีดออแอลกอฮอล์แมงงวันเข้าห้องนะคะต้องพิมพ์จับได้หลายตัวแล้วคะ่ะออกไปเลยฮะเย่ตบมือก่อนยวผมว่ามันจะไม่เข้ามาอีกตัวโชว์สกิลการจับมาแงวันเข้าห้อง แล้วันนี้ขอเชิญตัวช่วยโดยอีอีสตไซนี่ก่อนคือที่เก็บแอลกอฮอล์ฝาฝาแอลกอฮอล์ไปไปล้างมือเร็วไปล้างมือ